แล้วก็ตอนนี้เรามาเจอนี่ทุกคนไอติม ดีไซน์เล็บนี้น่าเกลียดมากเลยตอนแรกแม่ทาสีน้ำตาลทองเนาะทุกคนสวยนะตอนที่มันอันนี้เนาะแล้วแม่ลอกแล้วมันน่าเกลียดมากเลย นี่ทุกคนแล้วมาเจอไอติม ไอติมทุเรียนน่ากินอะ อะไรอะ เฮ้ยลดราคาด้วย อ๋อซันเดย์สตรอเบอรี่ลดเหลือสิบแปดบาท อันนี้ ดีไซน์นี้ลดสิบแปดบาท
น่ากินอ่ะ
น่ากินนะซันเดย์สตรอเบอรี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ไหมกว่าจะถึงบ้านละลาย นี่ทุกคน อันนี้เป็นช็อกโกแลต ยี่สิบห้าบาท ถ้าราคาปกติยี่สิบห้าบาท ทุเรียนแม่กี่บาทอะ แมกโนเลียข้าวเหนียวทุเรียนนี่เหรออันนี้เหรอ
สี่สิบบาท
ใช่เหรอสี่สิบเลยเหรอ แมกโนเลียใช่แล้วข้าวเหนียวทุเรียนสี่สิบบาท นู่นมีอันพวกนี้อีกนะที่ที่เราไม่เคยกินอะ
ช็อกโกแลตยี่สิบห้า
เฮ้ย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  ใช่
ชานมไข่มุก
บาวชูก้าชานมไข่มุก
มันจะมีเจอไหม
สิบบาท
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 อร่อยนะน่ะ
นะอร่อยด้วยเขาบอก อันเนี้ย
ชานมไข่มุกอร่อยมาก
เอาไปลองดีกว่าชานมไข่มุกเปิดดิ อันนี้รสอะไรเอ่ย เยลลี่คู เราต้องใส่ถุงเย็นเพราะว่ากว่าจะถึงบ้านเดี๋ยวละมันละลาย
หัวใจ
เออหัวใจเคลือบ อันนี้เคลือบเคลือบ
โอเลี้ยง
เฮ้ยไอติมโอเลี้ยงเหมาะกับแม่ เนี่ยอันนี้เคลือบเคลือบ เฮ้ยเคลือบเคลือบอัลมอนด์กี่บาทยี่สิบห้าบาทเองอะดีไซน์
ว้าว
เนี่ยยี่สิบห้าบาทเองอะอัลมอนด์ด้วยนะ ไม่ใช่เคลือบถั่วไม่ใช่ถั่วนะ
สิบบาทเองเหรอ
ใช่สิบบาท ไม่ใช่ถั่วนะอันเนี้ยเคลือบอัลมอนด์เลยนะ
อร่อยจริงป่ะ
เออ ลองเลยว่ะลองไหม แล้วเราก็บึ่งกลับบ้านเลยนะ ไม่แวะไหนแล้วนะ
ไปแวะ
สิบบาทสิบบาท
แวะ Dairy Queen
ที่เดียว อ่ะเราจะเอานะทุกคนอันนี้หนึ่งอัน นี่หนึ่งอันเนาะ เราชอบข้างในเป็นวานิลา
รอเนี่ย
อันนี้มากี่อันดี เฮ้ยไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอ่านก่อนอันนี้อะไรอะ
อย่างละหนึ่งแล้ว
แมกโนเรียตา ไม่รู้กี่บาท อันนี้สิบแปดบาทนี่คือไหนอะ
เยลลี่คูแมคโดเลียจัปเปอร์โคล่าหนึ่งฮะ โคล่า
เฮ้ยมีโคลาด้วย จัมเปอร์โคลาสิบบาทเอาไป <laughs> อันนี้สิบบาทเอาไป
โอ้
อะไรอีกอะเอามา
สตรอเบอรี่ไหม
เอาถ้วยถ้วยด้วยถ้วยถ้วยทุกอันเลย
อย่างละหนึ่ง
ใช่ <laughs> วันนี้วันช็อป วันนี้วันช็อป ไม่ใช่เดี๋ยวไปเจออันที่น่าสนใจกว่าอีก <laughs> อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง โอเคสตรอเบอรี่อีกหนึ่ง เอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้านไว้กินตอนร้อนครบยัง โอเคปะหยิบใส่รถเข็น อันอื่นไม่เอาเนาะอันอื่นไม่สนเราอันอื่นเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่กินแล้วเดลี่ควีน
มีนี่ด้วยนะถั่วดำ ไม่เอาแล้วใช่ไหมเดลิควีนอะใช่ขี้เกียจไปต่อแถวอะ เอาอะไรอีกอะชานมไข่มุกหนูไปกี่อัน
อันเดียว
เขาบอกว่าอร่อยลองเอาไปสามอันเลยไหม <laughs> ครบคนไง เมื่อกี้มีพนักงานมาบอกว่าชานมไข่มุกอร่อยมาก เพราะฉะนั้นเราหรือว่าสองอันพอได้ชิมเอาไปชิม สองอันพอไหมหรือว่าสามเลย
กินไม่ได้นะ
ฮะ
เขามีถุง
มีถุงเย็นอะ
แก้ค่ะ
ไปเอาไป โอเคจ่ายตังค์เผื่อหนูกินบนรถอันหนึ่งแล้วเนาะ นี่นะทุกคนวันนี้เรามาซื้อของบิ๊กซีกันแยกก่อน อันนี้ เฮ้ยหนูหนูใส่ไว้มันจะหล่นลูก เดี๋ยวตก
นี่ไงถุงไอติม
รูไป นี่ไง
รูมันน้อยเดียว
นี่วันนี้เรามาซื้อของที่บิ๊กซีนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อเครื่องสำอางให้ดีไซน์มา นี่ในถุงนี้เยอะมากไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยนี่ไงถุงเย็น เผื่อเขาไม่มีตรงโน้น
โคน
ใช่เฮ้ย อันนี้โคนแบบว่า แยกแยกจากไอติมไง นี่มีแบบนี้ด้วยนะ
อยากกินอ่ะสี่สิบเก้าบาท
แปดชิ้นอันนี้กี่อัน
สิบสอง
สิบสอง แล้วหนูเอาไอติมไหนใส่อ่ะ <laughs> ก็ต้องมีซื้อแบบนี้ไปอีกอะดิ หรือว่าจะกินแต่โคน <laughs> กินแต่โคนอย่างเดียว ฮะ สิบสองชิ้นอะ สิบสองสองยี่สิบสอง ตกอันละสี่บาทกว่า เจ้าเหรอ หรือว่าไอติมมะนาวไหม หรือว่าเอานี่
แกะกล่องสุ่มกัน
มันเยอะแล้วนะในรถเราอะ ไม่หมายถึงว่าไอติมมันเยอะแล้วถ้าจะโคนก็โคนไปได้แล้วหรือว่าต้องเอาอันนี้อีกอะ อันนี้ไม่เอาไหมหรือว่าจะเอาแต่โคนหรือว่าจะเอาอันนี้ด้วย เอาไง
หรือว่าจะเอาโคนไปก่อนไอติมกล้วยแบบนี้มันก็มี
เออซื้อบ้านเราก็ได้ใช่ปะ โลตัสเซเว่นอะไรบ้านเราก็มีใช่อะโคนไปก่อนไป แบบนี้ถ้าเราจะถ้าอยากกินเราก็ค่อยไปซื้อเซเว่นโลตัสบ้านเรา โอเคไป
นี่กล่องสุ่ม
<laughs> เอาแบบนั้นหรือเอาแบบนี้
อืมใหญ่
อันนี้แปดชิ้นอันนี้สิบสองชิ้นใช่อันนี้อันใหญ่อันนี้คนเล็ก
อันเนี้ย
โอเค ไป จะตั้ง